Soul Food Radio.
สวัสดีครับ ในหัวข้อนี้ผมจะบรรยายถึงคำถามที่คาใจหลายท่านเลยครับ ก็คือพระคริสตคัมภีร์นะเล่มนี้นะครับ เป็นพระคำของพระเจ้าจริงไหม นะเนื่องจากเวลาเรามีขีดจำกัดนะครับ และคลิปเราเนี่ยไม่อยากให้ยาวเกินไปนะครับ ก็จะถามง่ายๆถ้ามีหนังสือจะต้องมีคนเขียนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเอาแบบเหตุผลง่ายๆนะครับตรรกะง่ายๆเลยครับ ใครเป็นคนเขียนหนังสือเล่มนี้ ก็มีทางไปได้3ทางครับ3ทางนะดูนะคนที่เขียนหนังสือเล่มนี้ได้ ก็มีคน3กลุ่มนั้นที่อาจจะเป็นไปได้มีความเป็นไปได้ที่มากที่สุดนะครับ1ก็คือคนชั่วเขียนหนังสือเล่มนี้ คือคนไม่ดีอ่ะเขียนหนังสือเล่มนี้นะประเภทที่2คนที่เขียนก็คือคนดีเขียนพระคัมภีร์เล่มนี้ กลุ่มที่3ก็คือพระเจ้า เอาละ เมื่อมีหนังสือต้องมีผู้เขียนและใครเป็นคนเขียนล่ะคนชั่วคนดีแล้วก็พระเจ้าก็ต้องมาตั้งเหตุผลนะมาอธิบายเหตุผลนะครับหนังสือเล่มนี้คนชั่วเขียนเป็นไปได้ไหม ถ้าใครคิดอย่างนี้นะผมว่าชั่วกว่าคนชั่วอีกนะครับ เพราะตั้งแต่มีหนังสือมานะครับหนังสือเล่มแรกที่ถูกพิมพ์นะครับก็คือพระคริสตคัมภีร์เล่มนี้กูเทนเบิร์กเป็นคริสเตียน ท่านประดิษฐ์เครื่องแท่นพิมพ์เนี่ยก็เพื่อทำไมครับพิมพ์พระคัมภีร์ก่อนท่านจะประดิษฐ์ท่านก็อธิษฐานพระเจ้าข้าขอประทานสติปัญญาเพื่อจะพิมพ์พระคัมภีร์ดังนั้นถ้าใครบอกว่าหนังสือเล่มนี้คนชั่วเขียนนะผมว่าชั่วยิ่งกว่าคนชั่วนะครับเพราะหนังสือเล่มนี้นะ ถูกพิมพ์ครั้งแรกของโลกเลยครับแล้วสองหนังสือเล่มนี้นะครับถูกแปลเป็นหลายภาษาทั่วโลกเลยครับไม่มีหนังสือเล่มไหนจะถูกแปลเป็นหลายภาษาเท่ากับพระคริสตคัมภีร์เล่มนี้สามหนังสือเล่มนี้ทำไมครับเป็นหนังสือที่ best seller ครับขายดีที่สุดจนถึงปัจจุบันนี้เลยไม่มีใครทำลายอันดับได้เลยครับยังเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดในโลกและอย่างที่สี่ที่สุดยอดเลยครับ หนังสือเล่มนี้มีอิทธิพลต่อโลกนี้มากที่สุดอย่างกว้างขวางด้วย แวดวงจิตรกรรมคุณดูดิครับภาพจิตรกรรมของเลโอนาร์โด ดาวินซีใช่ไหมครับหรือว่าอะไรครับราฟาเอลพวกนี้ล้วนแต่เป็นอะไรครับภาพของเกี่ยวข้องเกี่ยวกับพระคัมภีร์นะครับมีอิทธิพลต่อโลกวงการเพลง Amazing Grace มาคุณก็ได้ยินแล้วเยอะแยะไปหมดเลยและยิ่งกว่านั้นมีอิทธิพลต่อสังคมหลายสังคมเลยครับมหาวิทยาลัยแห่งแรกเกิดขึ้นในโลกก็เพราะพระคัมภีร์เล่มนี้โรงพยาบาลเกิดขึ้นแห่งแรกในโลกก็เพราะพระคัมภีร์เล่มนี้ยิ่งกว่านั้นอีกสำคัญที่สุดครับหลายคนในโลกตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนับเป็นล้านๆคน รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตจากพระคัมภีร์เล่มนี้หนังสือเล่มนี้นะครับไม่ใช่คนชั่วเขียนแน่นอนก็ต้องมาถึงประเด็นที่สองละถ้าหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่หนังสือที่คนชั่วเขียนประเด็นที่สองครับหนังสือเล่มนี้คนดีเขียนโอเคหนังสือเล่มนี้คนดีเขียนไหม พระคัมภีร์เล่มนี้บอกชัดว่าใช่ครับแต่คนดีเหล่านี้เนี่ยนะเขาไม่ใช่คนดีตั้งแต่เดิมแต่เขาได้รับพระคุณของพระเจ้าในการเขียน แต่ ท่านผู้ฟังครับ คนที่เป็นคนดีนะเขาจะมีเอกลักษณ์หนึ่งก็คือจะไม่โกหก ถ้าเขาโกหกเขาก็ไม่ใช่คนดีเขาเป็นคนชั่ว หนังสือเล่มนี้คนดีเขียนครับคนที่พระเจ้าทรงมีพระคุณกับเขายกโทษความบาปเขาเขียน เขาบอกเขาเป็นคนเขียนแต่เขาพูดเลยครับ ความคิดของเขาไม่ได้มาจากตัวเขาเอง มาจากพระเจ้า ถ้าเขาพูดแล้วไม่จริงเขาก็เป็นคนชั่วใช่ไหมครับเป็นโกหกนะแต่เขาพูดว่าไงเขาทำหน้าที่เหมือนเป็นเลขาบันทึกถ้อยคำของเจ้านายเท่านั้น หนังสือเล่มนี้ดังนั้นหนังสือเล่มนี้ครับไม่ใช่ถ้อยคำของมนุษย์ครับแต่เป็นถ้อยคำของพระเจ้าผู้ทรงสร้างมนุษย์ พี่น้องครับผู้ฟังนะหนังสือเล่มนี้ครับเปลี่ยนแปลงคนนับล้านมาแล้วและพระคัมภีร์เล่มนี้ก็สามารถเปลี่ยนแปลงท่านได้เช่นเดียวกัน ถ้าท่านยังไม่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับขอเชิญท่านอ่านนะครับถ้าท่านต้องการหนังสือเล่มนี้นะครับเรามีฉบับแจกฟรีด้วยขอท่านติดต่อตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับหรือถ้าท่านอยากจะซื้อเป็นของส่วนตัวท่านท่านสามารถไปที่ร้านหนังสือคริสเตียนหรือไปติดต่อทางคริสตจักรใกล้บ้านท่านผมเชื่อแน่นอนว่าคริสตจักรจะแนะนำให้ท่านอย่างแน่นอนครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
Soul Food Radio.